สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินเข้าเป็นกระสอบ ลัคนาราศีพิจิก เปิดดวงตั้งแต่ช่วงนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปี 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงตั้งแต่ช่วงนี้ยาวไปจนถึงปลายปีสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีความต่อเนื่องในเรื่องของดวงเกี่ยวข้องกับการทำงานค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้มีงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่รอชาวพิจิกอยู่นะคะ ถ้าหากคิดว่าเมื่อครึ่งปีแรก เฉยๆ ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ครึ่งปีหลังแล้วก็จะไม่มีอะไรเหมือนกัน ให้คิดใหม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจังหวะดวงดาวที่ว่ามีงานต้องเยอะขึ้นเลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนเยอะขึ้น มีความวุ่นวายมากขึ้นตามมาด้วยค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม 2 เดือนนี้นะคะ มีหลายๆเรื่องที่ต้องรับผิดชอบค่ะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่สร้างเครดิต ทำให้เกิดความก้าวหน้า ผู้ใหญ่มองเห็น ทำให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ หากชาวพิจิกท่านไหนที่เป็นเจ้าของร้าน ก็อาจจะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาหลายตัวมากขึ้น มีการประชุมเอง สัมมนาเอง ส่งผลทำให้การเงินคึกคักมากๆ โอกาสในเชิงรายได้มีมากขึ้นนะคะ ชาวพิจิกจะทำเงินได้เยอะมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ดวงดาววุ่นวายมากๆ ชาวราศีพิจิกต้องขอเตือนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังในเดือนกันยายน หรือว่าเดือนตุลาคมนะคะ แนะนำให้ไปบริจาคเลือด หรือว่าหาหมอดูแลสุขภาพกันบ้างค่ะ งานยุ่งมากๆอย่างนี้อาจจะส่งผลทำให้เรื่องความรักไม่มีเวลาให้กันค่ะ อาจจะเกิดปัญหามือที่3 ต้องเชื่อใจกันให้มากๆ ต้องคอยสื่อสารด้วยกันนะคะ อาจจะชวนกันไปเที่ยวพักผ่อน เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องดวงแรงให้ได้ดีเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตั้งแต่บัดนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปี 2566 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ